อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง MARK Star ช่องใหม่
何も望むことなんてない。身の程は知っているさ。そんな僕でさえも奥の方に譲りたくない。行こうとはあるらしい。守るって案外と難しいね。諦めるわけじゃないけど、青い空の果て繋がった道の行方、人と人は分かり合えない。だけどいいんじゃない。開いた扉は全てを変えてゆく。それは暁のように。
ตอนที่สอง
湖を浄化してるとモンスターが
อะฮัมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ก็
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการ
อะฮัมทางเราขอแสดงความยินดี กับวีรชนวัยรุ่นที่ช่วยหมู่บ้านและประเทศชาติด้วยนะครับ เราขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ทุกคนช่วยเชิดชูให้เขาหน่อยวัยรุ่นเอลดี
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เสพยาบ้า
แล้วคุณล่ะ อยากจะพูดอะไรล่ะ เฮ้ยวัยรุ่น คุณอยากจะพูดอะไรล่ะ ขอคำถามหน่อยสิครับ
湖を浄化してるとモンスターが襲ってきそうだし、守ってほしいんですけど。
What the fuck? โอ้ ขอบคุณมากที่ด่าผมนะครับ เราจะให้คุณได้เลื่อนขั้นยศ เป็นนายพลกันทั้งหมดทั้งเพื่อนทั้งน้องให้หมดเลยนะครับงั้นขอแสดงความยินดีด้วยนะครับตบมือหน่อยณค่ายทหารป่าสาวดุน เหนื่อยจังเลย มาร์ค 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 อะ มีอะไรหรอเพื่อน
มาร์ค ทำไมนายต้องมาวิ่งออกกำลังกายด้วยล่ะ เพื่อน
อ๋อ พอดีเขาน่ะ จะไปเอาของจากลาซาด้าที่สั่งมาน่ะ
งั้นพี่ก็รีบมากินข้าวสิคะ ตอนนี้นะมันกลางวันแล้วนะคะพี่
โอเค ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้แหละนะ น้องจ๋า
2 hours later.
นี่เพื่อน นายได้ไปงานขายโดจินหรือเปล่าเพื่อน ฉันเองก็ไปงานขายโดจิน นะมาร์ค
แต่น่าเสียดายที่เกิดเหตุการณ์ฆ่าคนซะก่อนเลยนะเพื่อน
แต่ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน ไปไหนเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะเพื่อน ประกาศครับ ประกาศครับ ขอชวนให้5คนเข้ามาที่ห้องผู้บัญชาการได้เลยนะครับ นี่พวกเธอ ทั้ง5คนมาพอดีเลยนะ เนี่ย ไหนๆก็มากันแล้ว งั้นก็มาฟัง เรื่องเล่าของฉันเถอะ พวกเธอน่ะมาฟังด้วยกันสิ เรื่องราวเหล่านี้น่ะ เป็นเรื่องจริงที่ฉันแต่งขึ้นมา และเรื่องนั้นน่ะก็เป็นเรื่องจริงใน ที่ฉันในชาติก่อนน่ะ
ปี 3345
พวกแกน่ะตายซะหมดซะไอ้พวกโง่
リサリサの部屋のドアの前で待つのがベストです。その間、鍵穴に目を近づけるのはいけないことでしょうか。
おおおおおナイス。
2 hours later.
เวนตี้ ฉันมีอะไรจะบอกกับนายก่อนที่ฉันจะตายนะ ฉันรักนายนะ ฉันขอให้นายไปเกิดใหม่กับฉันนะ ไม่ว่ายังไง สายลมแห่งอิสรภาพ จะเลือกเราทุกคนเองทั้งหมด อิสรภาพจะเลือกชี้นำเราเองละ นี่คือแทนคำขอบคุณจากฉันนะ ฉันรักนายนะ
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด พบชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิ
แล้วหลังจากนั้น ฉันและเพื่อนๆของฉันก็ได้ไปเกิดใหม่ โดยพระเจ้าได้เลือกให้พวกเราไปเกิดใหม่ที่โลกแห่งความจริงนะ เง่ทำไมเรื่องนี้มันถึงเศร้าจังเลย แต่ว่าเรื่องนี้มันเหมือน Re:Zero เหมือนกันนั้นเนี่ย เศร้าจัง แต่ทำไมกูต้องมาร้องไห้ด้วยวะ
นี่มันซีรีส์วายชัดๆ เห็นแล้วรู้เลยว่าไปดูซีรีส์เกาหลีมาบ่อยเกิน คุณหัวหน้าคะ
สวัสดีเราทหารทั้งหลาย ทหารทั้งหมดตรง ตอนนี้เราพร้อมที่จะบุกในต่างโลกแล้ว และในวันนี้เรามีทหารใหม่ที่จะเข้ามา เพราะฉะนั้นทำตัวดีๆกับทหารรับจ้างล่ะ เอาล่ะ ทีนี้เชิญได้เลยครับ คุณทหาร ชดาทหารมาแล้ว
AL Heitor Chai 18 Pivonsang 175. S1.
YUT Nalik Poka Hayo 31 P Sun Sang 190 SM.
Bent Hennison Zoenziu 23 Swansung 180. SM.
Bale Hembry Lee Han Texas AU 29 Pi Son Sung 180.
FX Bizarrement Chaillot 27 Isson 181. SM.
Solo Alfiharalaios Sayu 32 P Svensson 178. F.
Loida Suman Zayu 19 Pi Swanson 165 S.
นั่นไงรถเพื่อนแน่ๆ ไงเพื่อนเก่าเป็นไงบ้างชวนชัย สบายดีอยู่นะเพื่อนเราไปต่างโลกกันเถอะ
Feller T Tank Tangem P Hank Hnaди.
เพื่อนเรามาถึงที่ต่างโลกแล้วนะ
ก็ใช่นั่นแหละเพื่อน ไม่ต้องห่วงหรอก เราน่ะอยู่ด้วยกันแล้ว
ว่าไงมาร์ค ฉันมีภารกิจใหม่นะนั่นก็คือ